นายศุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยดอกเตอร์วีระแข็งกสิการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และคุณสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศ ผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมเปิดโครงการประกวดภาพวาดระบายสี โตโยต้ารถยนต์ในฝัน TOYOTA Dream Car Art Contest สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โตโยต้า อะไลฟ์ โดยการประกวดแบ่งออกเป็น สาม รุ่นระดับ ได้แก่ ระดับอายุต่ำกว่า แปด ปี ระดับอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปี ระดับอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี สำหรับการประกวดในระดับประเทศ คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในแต่ละรุ่นจำนวน สาม ผลงาน รวมทั้งสิ้น เก้า ผลงาน และประกาศผลผู้ชนะการประกวดภาพวาดระบายสีในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สแลช โตโยต้าดรีมคาร์ไทยแลนด์